กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่PeunYakurtเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยากจะบอกว่า อย่าขับรถเล่นครับผมอย่าขับรถตากฝนซะเหลือเกิน นะ วันนี้ก็แบบฟ้าครึ้มๆมาแล้วเนี่ยนะแบบว่าตกแน่นอนแต่เราแบบอยากขับรถเล่นไงเซียนไงเซียนเกิน นะครับ โอ้โห แบบโดนแน่กูโดนแน่งานนี้ อยากขับ รถตากฝนแต่ก็ไม่อยากเปียกนะครับเดี๋ยวต้อง โอ้โหฝนมาแล้วโอ้โห ฝนมาแล้ว โอ้ยชิบหาย โหพูดยังไม่ทันขาดคำแม่งฝนตกละ เดี๋ยวจอดเซเว่นก่อน ไปเซเว่นซื้อเสื้อฝนก่อน ถึงเราจะเป็นสายลุยแต่ เราไม่อยากเปียกนะครับเราขี้เกียจเปลี่ยนชุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบซื้อเสื้อฝนไง อุ้ยเปียกหมดเลย เดี๋ยว ซื้อเสื้อฝนก่อน เอาตังค์ก่อน เอ้ย ของเยอะจัดเอ้ยไป ซื้อเสื้อฝนกันดีกว่า เสื้อฝนกี่บาทวะนี่ มันจะมีหรือเปล่าไม่มีก็ลุยครับ พร้อมลุยอยู่แล้วครับ ไปเลย ไปเราไปกันต่อไปกันแบบจริงจัง เพราะจริงจังเลยไปกันนะเดี๋ยวแบบลุยฝนได้ฝนตกเต็มที่เม็ดใหญ่มากเลยฝนนะ ตกหนักนะครับโอ้โหแป๊บตกแป๊บเดียวแบบตกหนักมากเลยนะ ไปเราสายลุยนะ น้ำอาจจะท่วมได้แล้วนะในแป๊บเดียวเองนะเข้าไปเซเว่นแป๊บเดียว ถนนเปียกไปแล้ว ไปกันเลย พร้อมลุยครับตอนนี้ เสื้อฝนอะไรมีครบแล้วครับพร้อมลุยครับ เฮ้ยตรงนี้แม่งน้ำท่วมเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย น้ำท่วมเลยโอ้ยเจอผู้สาว อะผู้สาวขี่ตากฝนเลยไม่ใส่เสื้อฝนเลยครับ เฮ้ยข้างขวาก็น้ำท่วมเนี่ยโอ้โหไปเร็วด้วยดิ เราตามตูดไปดีกว่า เราต้องตามตูดไปนะครับ เผื่อมีเลสได้ save ได้ save ได้ช่วยไง เราอยู่ข้างหลังดีกว่า น้ำท่วมอยู่ด้วยโอ้โหข้างหน้าแม่งท่วมเยอะเลย เฮ้ยน้ำท่วมนะใจเย็นนะน้องสาว น้ำมันท่วมนะ รอยิ่งเล็กๆอยู่ เอ้ยโอ้ยโอ้โหน้ำแม่ง โอ้โหถึงหัวเมื่อกี้ถึงหัวเลยนะ เปียกหมดเลยนะแบบนี้เปียกหมดแล้วก็มันเปื้อนด้วยไงแบบน้ำที่เราอยู่ข้างล่างอ่ะเป็นแบบเป็นดินเป็นอะไรขึ้นมาไง รู้เรื่องอ่ะ ไอ้ก่อนนะจ๊ะน้องสาวน้ำไม่ท่วมแล้วโหแม่งโอ้โหอะไรวะแม่งขุดพื้นอีกแล้ว โอ้แม่งขุดพื้นชอบขุดพื้นมันลื่นชิบหาย ตอนนี้ภูเก็ตไม่รู้เป็นอะไรนะทุกที่เลย ขูดพื้น มันลื่นไม่เข้าใจหรือไงว่ามันลื่นเนี่ยมันลื่นโคตรโคตรลื่นเลย ส้นตีนมะเลยถนนภูเก็ต ถนนดีๆแม่ง ทำให้ถนนเสียถนนเสียแม่งไม่ทำให้ดี กูละมึนจริงๆเลย ภูเก็ตนะครับ แม่งถนนดีๆอ่ะมันไปทำทำไมไม่รู้ให้ถนนพังแต่ถนนที่พังอ่ะ มันไม่ซ่อม ส้นตีนมะเลยบอกเลย โอ้ยข้างหน้าน้ำท่วม เรามาใส่ลุยอยู่แล้วเราไม่กลัวหรอก น้ำท่วมแค่นี้โหน้ำสกปรกเลยดิ เอ้ย อุ้ย ไปกัน โอ้มันชิวๆครับชิวๆชิวเกินนะครับ ADV ครับลุยอยู่แล้วครับผม ไปกันเลย ไปกันต่อเลย ADV ครับมันเป็นรถสายลุยไงมันแบบลุยอ่ะลุยตลอดเลย เนี่ยลุยฝนลุยอะไรนะก็ลุยอ่ะ วันนี้เราออกมาขับรถนะครับตอนฝนตกก็คือคนอื่นเขาไม่ขับกันหรอกแต่เราอยากขับไงตอนฝนตกไง นะเราธรรมดาที่ไหนล่ะ ชอบลุยไง โอ้ยเฮียเฮียเฮียอะไรวะเนี่ย โห เข้าซ้ายก่อน โหไม่ขุดถนนอีกแล้ว ขุดถนนไม่โคตรลื่นนี่ทางโค้งเนี่ยนะ ได้ฝนตกด้วย โอ้โหแม่งแบบ อันนี้ ADV ไม่ไหวจริงๆนะโคตรลื่นครับผมต่อให้รถยนต์ก็ลื่นนะครับ มันสายแบบ รู้เรื่องเลย เห็นไหมเห็นไหม สายแบบรู้เรื่องอ่ะ โหแม่ง เฮ้ย จะกินงบกันเหรอ หรือว่าอะไรไอ้นี่ถนนไม่เป็นหลุมไม่เป็นอะไรนะครับ แต่มันขุดถนนทำไมไม่รู้ เห็นว่าขูดกันอุบัติเหตุแม่งจะทำให้อุบัติเหตุมากขึ้นนะดิมันลื่นอ่ะ ร้านนี้คนเยอะจังวะ วันนี้ใกล้ถึงบ้านเลยนะครับผม วันนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากไงแค่อยากไปล้างรถไงออกไปล้างรถไปแบบขับรถเล่นตอนฝนตกอะไรแบบนี้นะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ของ พี่PeunYakurt วันนี้ต้อง ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม นะคลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ